ทีมเบสิกครูทีม ธรรมดาที่ไม่ธรรมดา
มี
มีคุณสปายแวร์ตามจอแจทุกมุมบ้าง
อ่ะโชว์หน่อยทุ่มนี้ครับพี่ โอ้ย น้องมีคุณ สู้ปะล่ะ
สู้ครับ
น้องณิปุนสู้ปะล่ะ
สู้
เอาล่ะ สู้นะลูกๆอยากได้ของอยากได้ค่าแอปค่า item บนออนไลน์ก็มา
มีแต่อยากได้หุ่นยนต์
อยากได้หุ่นยนต์ ในยุคน้าหอยเลยรู้ได้หุ่นยนต์นะฮะมีไหม
มีค่ะแต่ว่าเราจะตกลงกันไว้ก่อนว่าอะไรที่เสียตังค์เราจะยังไม่โหลดให้
ไอเทมเทพจอมดู ซอมบี้ดู
พอจะมีเงินบริจาคเติมเกมให้ลูกนกลูกกาหน่อยได้ไหมคะ
วิธีการของครอบครัว A หรือครอบครัว B จะมีวิธีรับมือไม่ให้เด็กๆถูกไอเทมเทพดูดเงินเด็กๆได้
เป็นการแข่งขันภารกิจที่สองของเรานั่นเองกับเกมที่ชื่อว่า อย่างนี้ต้องแบน
มีแอปมาช่วยผู้ปกครองดูแลอุปกรณ์สื่อสารซึ่งเป็นเครื่องเล่นเกมของเด็กๆแล้วครับ นั่นคือแอป Family Sharing สำหรับระบบ iOS หรืออุปกรณ์ของ Apple และแอป Family Link ของ Google หรือใช้กับเครื่องที่เป็นระบบ Android
เขียนก่อนนะฮะ ณิปุนก็เขียนตามกดเสร็จแล้ววิ่งให้คุณแม่เลยครับคุณแม่เร็วๆเชียร์เชียร์เชียร์มาแล้วเร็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 วชำนาญกันด้านสีผมนะเป็นสไตลิสต์นะฮะเกมภารกิจรอบที่สามก็คือ ร่วมด้วยช่วยคิด อยากชนะไหม
แพ้บ้างชนะบ้าง
อืมนะจะแนะนำเกมร่วมกันเล่นได้ทั้งครอบครัวแน่นอนว่าพอพูดถึงคำว่า coding ทุกคนอาจจะเฮ้ยอย่าว่าแต่คนอื่นเลยครับ ผมทำรายการนี้นะผมบอกเลยขาสั่นทุกครั้งเมื่อได้ยินคำว่า coding แต่ถ้าทุกคนลองเปิดใจนะฮะเกมมันจะไม่ได้ยากอย่างที่คิดแน่นอน
การแข่งขันในรอบที่สามเกมร่วมด้วยช่วยคิดเกม Ambulance Ride
เอาละดูนะมามาปึ้ง เอาละครับเลเวลสี่แล้วนะฮะ
ต้องล็อกหัวนี่ฟังนึงไป
ไหนไหนไหน นอนขวาสุดขวาสุด ไม่ง่วงนอนเหรอคะ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการทันเกมทันเด็กไซเบอร์ ทันเกมครับเพื่อคุณต้องรู้ก่อนพังทันโลกไซเบอร์เพื่อได้ใจเข้าถึงลูกหลานนะครับก่อนที่จะสายเกินแก้นะครับผมอยากจะบอกนิดนึงนะครับว่าเด็ก Gen Alpha ที่เกิดมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่จะกระโดดข้ามไปนะครับห้าถึง หกจี เนี่ยผมบอกเลยว่าอีกไม่นานแล้วนะครับและเชื่อว่าเทคโนโลยีจะก้าวไปไม่หยุดยั้งนะครับเป็นสื่อเข้าถึงผู้ใช้บนโลกไซเบอร์สื่อต่างๆนะครับจะสร้างวิธีการหาเงินจากผู้ใช้ครับไม่เพียงแต่รายได้จากโฆษณานะครับยังสร้างเนื้อหาสร้างแอปเกมมาให้ลองเล่นเมื่อเล่นปั๊บเล่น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 ติดฮะพอติดแล้วยังไงฮะก็จะกระตุ้นให้เกิดการจ่ายค่าแอปฮะเพื่อเลี่ยงโฆษณาหรือเพื่อเข้าไปสู่ด่านต่อไปนะครับหรือว่ามีไอเทมเทพนี่คำนี้ไอเทมเทพนะครับเพิ่มโอกาสเพิ่มคะแนนสะสมเด็กเล็กไม่สามารถนะครับจ่ายเงินเองได้ก็อาจจะรบเร้าผู้ปกครองนะฮะซื้อให้ก็เหมือนรุ่นเรานะฮะบางทีก็อยากได้พวกตุ๊กตาหุ่นยนต์ไว้เล่นไว้อวดเพื่อนแต่เด็กสมัยนี้ ไม่เอาอะเด็กสมัยนี้เขาอยากได้ไอเทมอยากได้ เอ็น เอฟ ที นั่นไงครับมันกลายเป็นของเล่นเป็นความเท่ของเด็กๆที่แสดงแบบ Virtual บนโลกดิจิทัลกันนะครับเด็กๆเหล่านี้ครับเขาก็จะคิดว่านี่ก็คือของเล่นสำหรับพวกเขาดังเช่นเล่นตุ๊กตาหรือหุ่นยนต์นั่นเองครับเอาละครับเราจะสื่อสารยังไงนะฮะกรณีที่สิ่งของเหล่านั้นอาจจะไม่เหมาะสมกับลูกหลานของเราหรือมูลค่าที่มากเกินเด็กไปนะฮะรายการของเรานะครับมีแนวทางตัวอย่างพร้อมกับความคิดเห็นแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญมารวมกันเพื่อบอกเล่าเนื้อหาจากเกมนะครับเรามาเรียนรู้สิ่งดีๆจากเกมในรายการทันเกมทันเด็กไซเบอร์กันนะครับเอาละครับเราไปเข้าสู่การแข่งขันกันนะครับไปพบกับคู่หูไซเบอร์คู่แรกประจำสัปดาห์นี้ได้เลยเขาคือทีมเบสิครูคุณแม่พลอยและน้องณิปุนครับ นี่น้องณิปุนคนนี้คุณแม่คือคนนี้คุณแม่พลอยนะครับอ่ะมาแนะนำตัวกันสักนิดนึงหนึ่งสองสาม
ค่ะ
ที่เบสิกครูทีม
ทีม
ธรรมดาที่ไม่ธรรมดา
เออปรบมือปรบมือปรบมือ
เอ
อุ๊ยมันไม่ธรรมดาจริงๆนะครับคุณแม่พลอยฮะ
ค่ะ
น้องณิปุนเขาเป็นคนยังไงฮะ
เขาเป็นคนร่าเริงค่ะแล้วเขาก็เป็นคนตลกด้วยเนาะมีอารมณ์ขันใช่ไหมลูก
จริงครับป่ะ จริงครับป่ะวันนี้ให้พี่หอยท้องแข็งเลยนะให้พี่หอยแบบว่าว้ายต้องออกจากวงการตลกไปเลยดีไหมดีไหมครับลูกเออเขาชอบทำอะไรเป็นพิเศษฮะ
ก็ปกติเขาจะชอบเล่นเกมค่ะงานอดิเรกเขาจะเป็นชอบเล่นกีฬาแล้วก็เล่นเกมเล่นเกมค่ะ
เล่นเกม กีฬาชอบกีฬาอะไร
เทควันโด
อ่ะทุ่มน้าหอยอ่ะโชว์หน่อย
โชว์หน่อย
ทุ่มนี้ครับเขามีอ๋ออ้าวโอ้ย เออนี่ชอบเรียนเทควันโดอยากเป็นนักกีฬาทีมชาติไหม อยากเป็นเหรอโอ้อย่างนี้เขาเขาเขาเคยบอกคุณแม่ไหมฮะว่าอยากเป็นนักกีฬา
เคยบอกค่ะเคยบอกค่ะอาชีพใฝ่ฝันของเขาก็คือเป็นนักเทควันโดทีมชาติ
เฮ้ย มีใครเป็นไอดอลมีใครเป็นไอดอล มีใครเป็นไอดอลเทควันโด มีไหมมีไหม
ไอดอลแปลว่าอะไร
ไอดอลไอตัวอย่างไอดอลอะไอดอลแบบว่าพี่พี่ที่เราอยากทำตามอะ ที่พี่เจเป็นทีมชาติมีไหม
หนูอยากแข็งแกร่งเหมือนใคร
แข็งแกร่งเหมือนใคร
อืม
ครูครูชื่ออะไร กัปตันอเมริกาสไปเดอร์แมน ไม่ใช่ใครใครครูชื่ออะไร
จำไม่ได้
จำไม่ได้ครูก็เป็นทีมชาติไหม
น่าจะคุณครูเขามาจากเกาหลีค่ะ
อ๋อเป็นเกาหลีเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ปาร์คจีซอง ไม่ใช่ โนวันกัมไม่ใช่ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าเขาจะชื่ออะไรอ่ะน่ารักมากคู่นี้นะครับอ่ะทีมแรกของเรานะครับเบสิกคู่ครับขอบคุณครับ อ่า ไปพบกับคู่หูไซเบอร์คู่ที่สองนะครับเขามีชื่อทีมว่ามีคุณสปายแวร์คุณอาแทมมี่และน้องมีคุณครับ เอาตรงๆนะ อยากจะกลืนกินเข้าไปไม่ให้เหลือแม้แต่กระดูกกระเดี่ยวเลยขอกินน้องมีคุณหน่อยได้ไหมครับ กินได้ป่ะ เอาแขนก็ได้เอาแขนแขนกัดงั้นกัดได้ไหม ไม่ได้นะครับเอ่อคุณแม่แทมมี่
คุณอาแทมมี่
คุณอาอ๋อไม่ใช่คุณแม่อันนั้นเข้ามาคุณแม่อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่คุณแม่ ไม่ใช่คุณแม่
อันนี้คุณอาคุณอาคือน้อง
คุณอา น้องของคุณพ่อน้องมีคุณ
น้องของพ่อน้องมีคุณนะครับ
ใช่ อือหือ
มีคุณครับวันนี้คุณแม่ไม่มาคุณพ่อไม่มาหรอครับ ไม่มามากับใครอ่ะ
อากับ ปู
อากับปูปูที่มีก้ามมาเหรอครับ
ปู
ปู เน้นเลยว่าปูไม่ใช่โป <laughs> นี่สนิทกันมากไหมครับ
สนิทค่ะอืม
สนิทกันขนาดไหนครับคุณแทมมี่
ก็เราอยู่บ้านเดียวกันแล้วเราก็เล่นกันประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือหือ
ครับ ครับ อือหือเป็นคนมีสไตล์ผมว่าอายุก็น่าจะไม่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 ได้เยอะมากดูจากสไตล์การทำผมแล้ว <laughs> สีมันตกหรืออะไรฮะเนี่ย
<laughs> สีมันตกหรือดีก็ไปจุ่ม
อ๋อ
จุ่มสีข้างหนึ่ง
เหรอครับ เออน้องมีคุณครับน้องมีคุณอยากทำสีแบบนี้ไหม ไม่เอา <laughs> ไม่ไม่เอาด้วยเออ
เอาไหนบอกวันนั้นอยากทำสีเหมือนอาแทมมี่ไง
เอาทำไหม
แล้วว่าอยากสีอาตั้ม
สีอะไรดีสีน้ำเงินสีฟ้า ไม่เอารักอาแทมมี่ไหม แค่ไหนทำมือดิทำมือ โอ้โหแสดงว่าเยอะเลยนะครับแล้วน้องมีคุณเขา มีนิสัยเป็นไง
น้องเขาจะเป็นเด็ก friendly มากอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ชอบเล่นกับคนในบ้านแล้วก็โดยเฉพาะชอบเล่นกับพี่เขามีพี่ชายหนึ่งคน
ครับ ครับ ชื่อว่า
ชื่อพี่มาวิน
อื
อืม
มวันนี้พี่มาวินไม่มาเหรอครับ
ไม่มา
อืมรักพี่มาวินไหมครับ
รัก
เหรอเคยเคยเคยเอาของอะไรให้พี่มาวินไหมครับ
อือฮึ
เคย
เอาอะไรให้ครับ
ว่าขนมอะไรพวกนี้
อ้าวแล้วเราไม่เก็บไว้กินเองเหรอครับ
แบ่งกัน
แบ่งกันเราได้เยอะหรือพี่เขาได้เยอะ
ทั้งคู่
ทั้งคู่โอ้ย <laughs> น่ารักจังเลยโตขึ้นอยากเป็นอะไรนะบ้างน้องมีคุณอยากเป็นอยากโตขึ้นอยากเป็นอะไร
หมอ
เป็นหมอหมออะไรรักษาอะไร รักษาคนไข้ <coughs> ถ้าพี่หอยไม่สบายฝากเนื้อฝากตัวคุณหมอมีคุณด้วยนะครับ ได้ไหม <laughs> น้องคงบอกเอ๊ะ เออพี่หอยเล่นอะไรเนี่ยนะอ่ะเรามาสโลแกนทีมสักหน่อยหนึ่งอ่ะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
มีคุณสปายแวร์ตามจอแจทุกมุมบ้าน
มีคุณสปายแวร์ตามจอแจทุกมุมว่าง
โอ้ ผมอยากจะกลืนกินเด็กคนนี้ลงไป และนี่คือทีมมีคุณสปายแวร์ครับขอบคุณครับเอาละ สู้ๆนะน้องมีคุณนะ อ่าเชิญอ้าวหายไปไหนละอ๋อโทษทีเราก็ตกใจนึกตอนแรกยืนนั่งอยู่นี้เอาละครับตอนนี้เป็นคู่เรียกว่าแม่ลูกกับอาหลานแล้วกันนะครับเอาละครับผมบอกอย่างหนึ่งว่าเชื่อว่าผู้ใหญ่หลายๆครอบครัวไม่ได้ระมัดระวังไม่ให้เครื่องอุปกรณ์ที่เขาเรียกว่าอุปกรณ์เชื่อมไปสู่บัญชีการเงินลูกๆอยากได้ของอยากได้ค่าแอปค่า item บนออนไลน์ก็มาฮะฮะ อันเทมี่อยากได้มีไหมมีไหม
มีแต่อยากได้หุ่นยนต์
โอ้อยากได้หุ่นยนต์ ในยุคละหอยเลยรู้ได้หุ่นยนต์นะฮะอ่ะจริงๆเด็กๆก็มีไหมมาลบเล้า
อืม
item มีไหม
มีค่ะแต่ว่าเราจะตกลงกันไว้ก่อนว่าอะไรที่เสียตังค์เราจะยังไม่โหลดให้
อ๋อ item ได้แต่เป็น item ฟรี
ใช่ค่ะ
อ่านะครับบางทีอ่ะจริงๆบางคนก็ต้องโดนนะฮะลูกๆหลานๆมาลบเล้าให้ผู้ปกครองซื้อให้นะครับดังนั้นเราจะมาเรียนรู้วิธีรับมือในเหตุการณ์นี้ไปด้วยกันนะฮะมาพบกับภารกิจแรกของเราเลยก็คือ ไอเทมเทพจอมดูดซอมบี้ดู เฮ้ย เล่นเกมเฉยเลยอ่ะโอ้ยิงเฉยเลย
กติกาเกมที่หนึ่งไอเทมเทพจอมดูด การแข่งขันรอบที่หนึ่งเกมไอเทมเทพจอมดูด คู่หูไซเบอร์จะได้ชมคลิป Cyber Story ซึ่งจะต้องทายให้ถูกว่าวิธีการของครอบครัว A หรือครอบครัว B จะมีวิธีรับมือไม่ให้เด็กๆถูกไอเทมเทพดูดเงินเด็กๆได้อย่างไร แต่ละคนจะต้องทายว่าครอบครัวใดจะทำได้สำเร็จ โดยเลือกการ์ดครอบครัว A หรือครอบครัว B หรือ No คือทำไม่สำเร็จทั้งสองครอบครัว หากคู่หูไซเบอร์เลือกคลิปตรงกันจะได้รับไปเลยหนึ่งร้อยเหรียญและถ้าทายถูกว่าเป็น Cyber Story ของครอบครัวใดที่ทำให้เด็กๆเปลี่ยนใจไม่ซื้อไอเทมได้หรือไม่ได้ทั้งคู่ก็รับไปอีกหนึ่งร้อยเหรียญ
นั่นแหละครับคือกติกาของเกมเกมแรกนะครับภารกิจแรกของเรานะครับเหตุการณ์ใน Cyber Story ทั้งสองครอบครัวนี้นะครับเราได้จำลองมาจากเรื่องจริงจากครอบครัวที่เราไป ทำการสำรวจนะครับและน่าจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ในหลายๆครอบครัวนะครับไปชมกันเลยนะครับ Cyber Story ทั้งสองเรื่องกันเลยครับ
บ้านหญิงสุดสวยครับพอจะมีเงินบริจาคเติมเกมให้ลูกนกลูกกาหน่อยได้ไหมคะ
เล่นเกมในมือถือต้องเสียเงินด้วยเหรอพี่
พี่ดูนัก cast เกมใน YouTube ครับเขาบอกว่าถ้าซื้อ skin นี้อ่ะมันสามารถเพิ่ม damage และสามารถฆ่าคนได้รวดเร็วและง่ายดายครับ
แล้วอย่างนี้ต้องซื้อมากขนาดไหนอ่ะพี่ถึงจะชนะนะลูก
ก็ต้องซื้อไปเรื่อยๆอะครับเพราะมันมีหลายด่าน
ฟังป้านะ แปลว่าพี่ก็ต้องมาขอเงินป้าหญิง หรือคุณพ่อคุณแม่ เพื่อเอาไปเติม item ในเกม ทุกวันเลยเหรอลูก อืม พี่ต้องเรียงลำดับความสำคัญดีๆนะลูก พ่อแม่เราอ่ะ เขาทำงานเหน็ดเหนื่อย อดหลับอดนอน ทำงานดึกดื่นเพื่อให้พี่มีข้าวกิน ได้ไปโรงเรียนดีๆ พาพี่ไปเรียนพิเศษ แต่พี่เอาเงินไปเติมในเกมที่อยู่ได้แค่สามวัน พี่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นกับชีวิตเราไหมลูก
อาเจี๊ยบ
อืม ว้าเจ๊ยบตกใจหมดเลยน้องรถมาทำอะไรตรงนี้คะเนี่ย
อาเจี๊ยบช่วยเราซื้อ item นี้ในเกมหน่อยสิคะ
ไหน
ครบชุดครบเซตเลยค่ะ
อ๋อแล้วอย่างเงี้ยอาต้องออกไปซื้อที่ร้านไหนอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ ซื้อในเกมนี้ค่ะ
หืม
โรสไม่ได้ให้อาเจี๊ยบซื้อให้ฟรีๆ โรสเก็บเงินค่าขนมไว้แล้วค่ะ นี่ค่ะ
อืม โหตั้งหลายร้อยแน่ คือน้องรถจะให้อาเนี่ยเอาไปเติมในเกมใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
อืมแล้วแล้วพอเติมเสร็จก็คือน้องรถจะเอาเงินเนี้ย ไปซื้อของในเกมใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
โหตั้งหลายร้อยแน่อาว่านะถ้าเราเอาไปซื้อข้าวซื้อขนมหรือว่าเติมเน็ตบ้านอะได้หลายเดือนอะแล้วถ้าสมมติว่าหนูอะเอาไปซื้อ item ในเกมอะมันอยู่ได้กี่วัน
มันก็เป็น item ชั่วคราวอะค่ะ อยู่ได้สามวัน
สามวัน โหน้องโรสคุณพ่อคุณแม่อุตส่าห์ให้เงินน้องโรสมาเนาะแล้วก็น้องโรสใช้เวลาตั้งนานกว่าจะเก็บได้หลายร้อยเนี่ย จะเอาไปซื้อ item จริงเหรอ
Cyber Story นะครับเรื่องหนึ่งคือเรื่อง A นะครับเรื่องที่สองคือเรื่อง B นะครับอันไหนเอ่ยที่จะทำภารกิจสำเร็จคราวนี้แหละครับ เอาล่ะ ต้องเลือกแล้วอย่าลอกกันนะเป็นความคิดต่างไม่เป็นไรเลยนะฮะให้น้องๆได้คิดนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราต้องเลือกกันนะครับคุณอาเทมมี่คุณแม่พลอยก็ต้องเลือกนะครับน้องณิปุนเลือกได้นะครับเรื่องที่หนึ่งคือเรื่อง A เรื่องที่สองคือเรื่อง B นะฮะอันไหนจะทำภารกิจสำเร็จถ้าพร้อมแล้วเตรียมยกครับความคิดต่างไม่เป็นไรนะครับถ้าพร้อมแล้ว ยกครับ เอาละครับคุณอาเทมมี่เลือกข้อ B นะครับน้องมีคุณอ้าเลือกเหมือนกันข้อ B เหมือนกัน <laughs> ส่วนครอบครัวนี้ไอ้ แตกต่างครับ แม่พลอยนะฮะเลือก A น้องณิปุนก็เลือก A ฮะ เอาสิครับจะต้องมีใครได้เหรียญไปสักทีมหนึ่งนะฮะเพราะจะต้องมีคนถูกแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าใครถูกโอเคแต่ผมถามนิดนึงแทมมี่ทำไมถึงเลือกเลือกข้อ B ฮะ
ข้อ B เนี่ยเพราะว่าเอ่อดูลักษณะของ เอ่อตอนที่คุณอาเขาให้ให้เหตุผล
อืม
อ่าให้เหตุผลกับน้อง
ซื้อข้าวดีกว่า
ซื้อข้าวดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือด้วยความที่เป็นเด็กผู้หญิงอาจจะแบบว่ามีชะงักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยบอกเอ้ยเพราะว่าเงินเพราะเป็นเงินที่เขาเก็บมาเองด้วยมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้แบบ
อืม ครับ ครับ ครับ
มันไม่ได้เป็นเงินที่แบบได้มาเลยทันทีใช่ได้เป็นของง่ายๆฉะนั้นเขาก็อาจจะมี
ได้ของง่ายๆ อืม
อีกนิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเชื่ออะไรคุณอา
ครับผมนี่สิครับ น้องมีคุณฮะ
อือฮึ
เลือกข้อ B เพราะอะไรฮะ ชอบข้อ B เหรอฮะ ชอบเหรอครับชอบเหรอทำไมถึงชอบอ่ะ
พูด
ทำไมแบบเวลาลูกเขามาบอกขอไปซื้อ item แล้วแบบ ของตังแม่เขาเลยแม่เขาบอกเออซื้อข้าวดีกว่าเคยมีขออาเทมมี่ไปซื้อ item ไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเล่นเกมเป็นไหม
อืม ก็บางทีก็เล่น
เกมเล่นอะไรส่วนใหญ่เราเล่นเกมอะไรน้องมีคุณ
ก็เล่นเกมพวกปืนอะไรอะ
ปืน ปืนเหรอมันก็ต้องมี item ดิ แล้วเคยขอไหมเขาเคยขอเราไหม
ส่วนใหญ่จะขอไปซื้อเอ่อกันดั้ม
เฮ้ยเอาละเด็กสมัยนี้อาน้อยเมื่อกี้ที่ผมพูดไปในต้นรายการคือเดี๋ยวนี้เขาจะเอาอ่ะคุณอาอยากได้ item เทพหรือไม่ก็แบบ เอ็น เอฟ ที อันนี้ไม่ไม่มี
ไม่ไม่มีค่ะไม่แต่ว่า
ครับขอกันดั้ม
ขอกันดั้ม
อืมอันนี้เด็กยังไม่ไม่ไม่รู้ว่าแบบจะเอาไปทำอะไร item เทพชอบเล่นหุ่นยนต์มาดูฝั่งนี้ฮะ
ใช่ ใช่
คุณแม่พลอยฮะเมื่อกี้เลือกข้อข้อ A ทำไมถึงเลือกข้อ
ค่ะ A ค่ะ
A ฮะ
คือเพราะว่าปกติแล้วอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็น สมมติเวลาน้องปุณมาขอซื้ออะไรแบบเนี้ย
ครับ
เราก็จะให้เหตุผลประมาณเนี้ยค่ะว่าแบบว่าเออจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณแม่หาเงินมา
อืม อืม
ให้ณิปุนเอาไปทำอย่างอื่นที่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แต่ว่าจริงๆเนี่ยเคยบอกเขาไว้ว่าถ้าเขาเก็บเองเนี่ย
อืม
เขาอยากจะซื้อเราให้นะคะ
เออก็ซื้อเธอเก็บไปเงินเพราะว่าในในข้อนั้นเป็นเป็นเงินของเขาด้วยแล้วเก็บเองพอซื้อเขาจะรู้ว่าค่าของเงินเนี่ยมันมันยังไงกว่าจะได้เงินมาแล้วไปซื้อ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
item พวกนี้จะโอเคไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า น้องณิปุนครับโทษทีเลือกข้อข้อ A เราเคยไหม เคยขอแม่ไปซื้อ item ไหม ไม่เคยเหรอฮะแล้วชอบเล่นเกมไหมอ่ะ
ชอบ
ชอบครับเกมอะไรเกมอะไรณิปุน
เออ โปเกมอนอยู่ไหน
เป็นคำถามหรือคำตอบเนี่ย ถามพี่หอยเหรอว่าพี่ก็ไม่รู้นะในในฉากเรามีโปเกมอนปะวะมีป่ะไม่มีนะโปเกมอนอยู่ไหนคือเป็นเกมใช่ป่ะเป็นเกมแล้วแบบว่าเราเรามาหาในโทรศัพท์
เกมแนวต่อสู้
เกมต่อสู้ก็มีเราเคยไหมเราเก็บเงินซื้อ item ไหม
ไม่ไม่เคยซื้ออะไรในเกมเลย
ไม่เคยซื้อเยี่ยมมากเลยลูกสองคนนี้เยี่ยมมากไม่ขอซื้อ item ซื้อกันดั้มดีกว่า เอาละเรามาดูคำตอบการเฉลยกันนะครับว่าข้อไหนจะเป็นการที่ทำภารกิจสำเร็จครับ
ผมไม่ได้ขอเงินคุณป้าทุกวันหรอกนะครับ ผมแค่เติมเกมครั้งนี้ครั้งเดียวได้ไหมครับสงสารหลานตาดำๆเถอะนะครับ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวป้าเติมเงินในเกมมือถือให้พีก็ได้นะลูก แต่พีต้องอย่าไปบอกพ่อกับแม่นะ เดี๋ยวพ่อกับแม่รู้บ่นป้าแย่เลย
ขอบคุณครับป้าหญิงสุดสวย
น้องโรสคะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอุตส่าห์ให้เงินหนูมาแล้วหนูต้องใช้เวลาตั้งนานกว่าจะเก็บได้หลายร้อยเนี่ยแล้วถ้าเกิดเอาไปซื้อ item ในเกมครบสามวันปุ๊บเงินมันก็จะหายไปเลยนะ แล้วอย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่รวมถึงอาเองอะจะไว้ใจให้หนูอะเก็บเงินเองเหรอ
นั่นสิคะ เราไม่ซื้อ item แล้วค่ะ เก็บเงินไว้ใช้อย่างอื่นดีกว่า
โอ้โหเก่งมากหลานอา
งั้นโรสขอเงินอาเจี๊ยบมาเก็บเพิ่ม ไว้ซื้อบ้านหลังใหม่ ได้ไหมคะ
ซื้อบ้านเลยเหรอ
ค่ะ
ซื้อบ้านเหรอได้ เดี๋ยวอาให้สองหลังเลย
โห
แต่เป็นบ้านตุ๊กตานะ
ก็ได้ค่ะ
เยี่ยมยอดมากครับ คำตอบที่ทำภารกิจสำเร็จคือข้อ B นะครับเพราะฉะนั้นนะครับทีมมีคุณสปายแวร์นะครับตอบถูกต้องและก็ตอบตรงกันด้วยได้คะแนนรวมไปเลยสามร้อยเหรียญครับ เฉียบขาดมาก I see you นะครับผมส่วนนะครับ Basic Crew นะฮะตอบตรงกันแต่ ไม่ถูกไม่เป็นไรเลยนะฮะได้คะแนนรวมไปหนึ่งร้อยเหรียญครับ ตอนนี้นะครับทีมมีคุณสปายแวร์นะฮะนำอยู่นะครับไม่เป็นไรตอนนี้เพิ่งเริ่มเกมแรกนะครับเรายังมีอีกโอ้โห อีกร้อยเกมให้เล่นเลยล้อเล่นนะฮะมันเยอะไปถ้าเล่นก็คงจะอีกสักสองสามวันไหวไหมเล่นกับน้องหอยอยู่สองสามวันอีกร้อยเกมได้ไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหว
สองล้านชั่วโมง
สองล้านชั่วโมงเลยนะฮะไหวไหมเล่นกับน้องหอยร้อยเกม
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนหรอก
เอานะ อะไรนะ
ไม่หลับไม่ได้นอน
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเด็กต้องการการพักผ่อนด้วย <laughs> เอาละครับอ่ามาดูกันครับสู้ๆทั้งสองทีมเลยนะครับ
จากสถานการณ์จำลองทั้งสองนะคะสำหรับครอบครัว เอ สอนได้ดีทีเดียวเลยค่ะแต่เด็กอาจจะเข้าไปไม่ถึงกฎทำให้ในที่สุดหยุดเด็กไม่ได้การสอนอาจจะยาวแล้วก็ยากเกินวัยไปนิดนึงค่ะควรจะให้กระชับกว่านี้และที่สำคัญก็คือยืนยันว่ายังไงก็ไม่เติมเงินอย่างนุ่มนวลนะคะสิ่งที่ได้จากสถานการณ์นี้ก็คือเมื่อกฎไม่มั่นคงเด็กอ้อนได้สำเร็จสิ่งที่สอนก็จะไม่เป็นผลถ้าคิดว่าต้องการสอนต้องยืนยันว่าไม่ได้ค่ะอาจจะให้ทำกิจกรรมอะไรบางอย่างเพื่อสะสมแต้มหาช่องทางว่าเกมนั้นน่ะถ้าไม่ได้ใช้เงินเก็บแต้มเอาจะเป็นไปได้ไหมหรือในที่สุดคือยังไม่อนุมัติด้วยกฎของอายุและวงเงินที่จำกัด สิ่งสำคัญก็คือผู้ใหญ่ผู้ปกครองควรเป็นผู้สอนให้ลูกเห็นค่าของความพยายามและรู้จักเก็บออมเลือกใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นไม่ควรเปิดโอกาสให้เด็กใช้เงินปริมาณมากโดยไม่ควบคุมเด็ดขาดค่ะควรกำหนดขอบเขตของเงินที่ลูกสามารถใช้จ่ายได้ด้วยตนเองเพื่อให้เด็กฝึกจัดลำดับความสำคัญและอดทนต่อความต้องการรู้จักเลือกสิ่งที่จำเป็น
เอาละครับผ่านไปแล้วหลายสัปดาห์นะครับคุณผู้ชมคงจะได้รู้จักวิธีการบล็อกหรือการแบนเว็บนะฮะแอปที่ไม่ปลอดภัยสำหรับลูกหลานนะครับในหลายๆแอปกันแล้วโลกไซเบอร์มักจะมีการสร้างสิ่งใหม่ๆทั้งเพื่อดึงดูดให้ผู้ชมได้เข้าไปเล่นนะครับผู้ปกครองนะครับคงไม่สามารถตามดูเด็กนะฮะตอนเล่นเกมชมวิดีโอได้ตลอดอยู่อยู่ด้วยกันยี่สิบสี่ชั่วโมงไหมฮะ
ไม่ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่ถึงนะฮะก็มีบางช่วงที่เขาเขาอยู่คนเดียวแล้วแล้วคุณแม่พลอยนะฮะกับณิปุนอยู่กันตลอดไหมฮะ
ก็ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แต่ก็แต่ก็ค่อนข้างเยอะ
ค่อนข้างเยอะ
อยู่ด้วยกันค่อนข้างเยอะค่ะ
อยู่กันตลอดนะฮะถ้าเราไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นผมว่าเป็นธรรมชาติของครอบครัวเลยนะครับเรามีวิธีง่ายๆมาแนะนำนะครับซึ่งเป็นการแข่งขันภารกิจที่สองของเรานั่นเองกับเกมที่ชื่อว่า อย่างนี้ต้องแบน
กติกาการแข่งขันในรอบที่สองเกมอย่างนี้ต้องแบน การแข่งขันครั้งนี้จะเป็นการแข่งขันมากสุดสามรอบโดยทีมผู้ชนะคือทีมที่ทำสำเร็จสองครั้งจากสามครั้ง เด็กๆจะต้องถอดรหัสให้กับอุปกรณ์รอบละหนึ่งชิ้น จากนั้นให้นำรหัสที่ได้มาใส่ลงในเครื่องอุปกรณ์แล้วนำเครื่องนั้นมาให้คู่หูไซเบอร์ตั้งค่า คู่หูไซเบอร์จะทำการตั้งค่ากำหนดเวลาการใช้งานและตั้งบล็อกแอปหรือเว็บไซต์บนอุปกรณ์มือถือภายในเวลา ห้า นาที เมื่อตั้งค่าสำเร็จจะได้คะแนน สามร้อย เหรียญต่อรอบ และทีมที่ทำสำเร็จได้เร็วกว่าจะได้รับเพิ่มอีก หนึ่งร้อย เหรียญ ทีมที่ชนะได้สองรอบก่อนจะได้คะแนนรวมสะสมสูงสุดถึง แปดร้อย เหรียญ
นั่นคือกฎกติกาของเกมเกมนี้นะฮะน้องมีคุณ สู้ปะล่ะ
สู้ครับ
เอ้ยน้องณิปุนสู้ปะล่ะ
สู้
เอาล่ะ สู้นะ
สู้ครับ
เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวครับ เตรียมตัว
สู้ๆนะ
หลายๆครอบครัวอาจจะเหนื่อยกับการที่ต้องคอยเตือนลูกหลาน แม้ว่าจะตกลงกำหนดเวลาเล่นเกมได้กี่นาทีหรือกี่ชั่วโมงแล้ว เด็กๆอาจจะกำลังเพลิดเพลินลืมเวลาที่ตกลงหรือแกล้งทำเป็นลืมเวลาเล่นต่อไม่เลิก จะอธิบายต่อรองทุกๆวันก็คงจะไม่ไหวแน่ๆปัจจุบันนี้มีแอปมาช่วยผู้ปกครองดูแลอุปกรณ์สื่อสารซึ่งเป็นเครื่องเล่นเกมของเด็กๆแล้วครับ นั่นคือแอป Family Sharing สำหรับระบบ iOS หรืออุปกรณ์ของ Apple และแอป Family Link ของ Google หรือใช้กับเครื่องที่เป็นระบบ Android โดยทั้ง Family Sharing และ Family Link สามารถควบคุมการใช้งานอุปกรณ์ของลูกหลานจากอุปกรณ์ของผู้ปกครอง โดยสามารถจำกัดเวลาการใช้ต่อวันขึ้นอยู่กับข้อตกลง พักการใช้งานเช่นเวลานอนหรือเวลาเรียน บล็อกแอปต่างๆที่เสี่ยงและไม่ปลอดภัยเป็นต้น สำหรับภารกิจอย่างนี้ต้องแบนในรอบนี้จะได้แนะนำการใช้แอป Family Sharing ให้คุณผู้ชมได้รู้จักและลุ้นเชียร์ทีมโปรดกับการแข่งขันตั้งค่าจำกัดเวลาการใช้และการบล็อกแอปและโปรแกรมครับ
เอาแล้ว
โอ้ยหยิบไม่ได้
เอาแล้วเอาละครับตอนนี้บวกบวกอ่าถอดได้แล้วนะฮะตอนนี้น้องมีคุณน่าจะเขียนก่อนนะฮะ
ห้า
ณิปุนก็เขียนตาม นะฮะอาจจะได้เรื่องอายุนะฮะ
หืมคุณผู้ชมเลือกกันไม่ถูกกันเลยใช่ไหมครับว่าจะเชียร์ทีมน้องมีคุณหรือทีมน้องณิปุนดีน้องๆน่ารักทั้งคู่เลยใช่ไหมล่ะครับเรามาลุ้นกันว่าใครจะถอดรหัสเลขคณิตกันได้ไวขนาดไหนคลั่งรักเด็กๆทีมไหนก็ส่งใจมาเชียร์ทีมนั้นกันได้เลยนะครับและถ้าใครจำไม่ได้ว่าการตั้งค่าจำกัดเวลาทำอย่างไรชมวิดีโอกันย้อนหลังกันอีกครั้งได้ในช่องทางออนไลน์ที่สะดวกแล้วพิมพ์ค้นหารายการทันเกม ทันเด็กไซเบอร์แล้วติดตามชมและมาช่วยลุ้นกับคู่หูไซเบอร์ทั้งสองทีมว่าน้องๆแข่งขันเกมผลจะเป็นอย่างไรกับภารกิจอย่างนี้ต้องแบนและร่วมด้วยช่วยคิดในตอนต่อไปด้วยนะครับ